สวัสดีค่ะ วันนี้โบพาลานามาเล่นที่สนามเด็กเล่นที่ชื่อว่า North Mecklenburg Playground นะคะเอ่อสนามเด็กเล่นอันนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่ามันมีของเล่นที่จัดเป็นสัดส่วนตามอายุของเด็กต่างๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาโบพาเด็กๆไปที่สนามเด็กเล่นเนี่ยแต่ละสนามเด็กเล่นบางอันก็จะมีแต่สำหรับเด็กโต บางอันก็มีแต่สำหรับเด็กเล็ก จะไม่มีเหมาะสำหรับเด็กตามวัยต่างๆ โบเลยชอบสนามเด็กเล่นที่นี่มากๆเลยนะคะ วันนี้พาลานามาเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วก็ผ่านมาแถวนี้พอดีก็เลยแวะมาถ่ายให้ดูว่าสนามเด็กเล่นที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ตอนที่โบไปเรียนปริญญาโทที่ออสเตรเลียประมาณ สอง ปีเนี่ยพอนึกถึง park เนี่ยเราก็จะนึกถึง park ที่มีดอกไม้นะคะเอ่อ botanical garden แต่ว่าพอมาถึงที่อเมริกาพอมาอยู่ที่นี่เนี่ย พอเขาพูดถึง park หรือ playground เนี่ยคือภาพที่เราจำมาจากที่ออสเตรเลียเนี่ยคือจะต่างกันเลย ที่นี่เหมือนจะเป็น park คือ park จริง ๆ มีแต่ต้นไม้มีที่นั่ง แล้วก็มีสนามเด็กเล่น แต่ว่าไม่ได้มีแบบดอกไม้อะไรฟรุ้งฟริ้งเหมือนที่ที่สเอ่อที่ออสเตรเลียที่เมลเบิร์นที่โบอยู่อะนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น park ที่บวกกับเอ่อกิจกรรมทางด้านกีฬา เช่นอย่างที่เนี่ยก็จะมีสนามเบสบอลนะคะ สนามเตะบอลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่นี่รู้สึกว่าเขาจะมีสนามเบสบอล เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโบพาไปทัวร์รอบๆ park นี้ดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
No, this is this is blue for her for Blippi. This is this is orange for her.
Red.
No, this is orange.
Okay.
But where's my baby go?
You want some water? Some water?
Mama, can I have some water?
You have it in the car.
Uh, yeah, look.
Hi, Mommy. Where, where, I'm driving.
Smile.
Swing here.
Whee!
This is great. I have a miniature dent in my leg.
Jump. Jump. Jump as much as you want. Hard, hard, hard. Moves. Careful. Okay. These pieces move, I think. Yeah. Look.
<laughs>
Stop.
All right, keep moving, keep walking.
Here, I'll show you what to do.
It's okay. Blue bar.
No, I don't want to actually do my. Hey, hi everyone. I'm playing with Paw Patrol.
Can you show me? What's that?
Paw Patrol.
Paw Patrol?
Yeah, he can stand.
Do you have uh something else for the sand? Make a sand castle?
But what's this?
Where's the sand castle?
He can go under here.
Can you show the camera? Can you show the camera?
I'm holding it.
I can't see Paw Patrol.
But Paw Patrol wants to hide. Mama go. Mama, Mama go. Paw Patrol, Paw Patrol, where are you?
อย่างที่บอกไปนะคะว่าสนามเด็กเล่นที่เนี่ยหรือว่า park ที่นี่เนี่ยปกติเขาจะมีเหมือนกับพวกกิจกรรมเอ่อสปอร์ตต่างๆเข้ามารวมอยู่ด้วยนะคะอย่างที่นี่นะคะ North Mecklenburg เนี่ยจะมีสนามเบสบอลถึงสี่สนามเลย หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ Hi, Lana. You wanna go under the sun?
No, I just want to go go play golf. Oh, red is coming up.
Uh-oh. Whoa. <laughs>
Can I go?
Coming. Whoop.
Pretty cool.
You like that, Lana?
It's got real brakes.
เอาละค่ะ ยังไงวันนี้โบเร็กซ์แล้วก็ลานาต้องขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย